สงบจากการปรุงแต่ง คือสงบจากวัฏสงสาร สงบจากภพชาติ สงบจากอารมณ์ เป็นความอัศจรรย์ยิ่งนัก เป็นอยู่โดยชอบ โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ เป็นอยู่โดยชอบหมายถึง เป็นอยู่ด้วยความมีสติรู้สึกตัว นั่นแหละ ความเพียรที่แท้จริง ผู้ใดเห็นการเกิดดับของความคิด นั่นแหละ ภพชาติสิ้นลงแล้ว มันได้ตัดกระแสแห่งมโนกรรม คิดแล้วรู้ทัน รู้ทันนี่แหละ คือภพชาติไม่ต่อเนื่อง นั่นแหละ อริยะเกิดขึ้นแล้ว เห็นในการเกิดดับ นี่คือวงจรแห่งวัฏสงสาร